สวัสดีวันที่ 21 แล้วนะวันนี้ก็มาอัปเดตกันก่อนเปิดตลาดนะ เมื่อวานก็ EA ก็คือมาถึง target แรกที่คุยกันไปแล้วนะ ก็เมื่อวาน EA ก็คือ target ที่คุยกันไว้ก็คือ5บาท5สตางค์แต่เมื่อวานคือปิดได้ที่5บาท10สตางค์ก็เลยมาอัปเดตเพิ่มเติม ว่าตอนนี้ EA เป็นอย่างไร นะ EA ตอนนี้ก็คือ5บาท10สตางค์เนี่ยก็คิดเป็น PE อยู่ที่ประมาณ 4.16 เท่านะ ใครมีอยู่ก็ลองดู EA เอาไว้นะ เดี๋ยวพาไปดูกราฟกันว่าตอนนี้กราฟ EA เป็นอย่างไร เพราะ Book Value อยู่ที่ 0.49 เท่า ถ้าเทียบ yield คือข้อมูลในอดีตก็คืออยู่ที่ 5.88% อันนี้กราฟ EA นะ เป็นกราฟอัปเดตนะ คือ ตอนนี้ EA คงเล่นในกรอบอยู่ประมาณ 4.94 ถึง 5.40 นะ หาก EA เนี่ยสามารถผ่าน 5.40 ไปได้ก็ target ถัดไปก็คือ 5.70 นะ โดยประมาณ นั่นเอง คือใครที่มี EA อยู่แล้วก็จุด stop loss ก็อยู่แถวแถวบริเวณ 4.94 แต่ถ้าใครรับความเสี่ยงได้ก็อาจจะ จุด stop loss ถอยลงไปอีกก็ได้นะ เป็นประมาณ 4.8 เลยก็ได้ แต่ถ้าใครรับความเสี่ยงไม่ได้เหมือนกับเพิ่งจะรับมาเมื่อวานก็จุด stop loss คือ 4.94 นะ ต่ำปิดต่ำกว่าปุ๊บ stop loss เลยนะ ดูวันปิดคือ ปิดวันไหนที่ต่ำกว่า 4.94 นะของวันนี้นะ ถ้าปิดต่ำกว่า 4.94 ควร stop loss นะ ยืนได้ลุ้นไปต่อ target คือ 5.7 หรือ 5.65 แถวๆนั้นคือเส้นฟิโบนัชชี 161.8%นั่นเอง โอเค ไปที่ตัวถัดไป ตัวที่ 2 คือ NEX นะ NEX เมื่อวานก็ปิดอยู่ที่ 80 สตางค์80 สตางค์พอดีเลยนะ ใกล้ๆ target ละของเรา target ที่คุยกันไว้ประมาณ 0.84 นะ ตอนนี้ PE ของ NEX อยู่ที่ 111.08 Price per book 0.43 ยิวไม่มีเพราะยังเป็น หุ้นที่ยังขาดทุนอยู่นะเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันว่า NEX เป็นยังไงบ้างNEX อย่างที่คุยกันไว้คือตอนนี้คือจุด stop loss ของ NEX คงเล่นในกรอบอยู่ 0.75 ถึง 0.88 นะ ถ้าผ่าน 0.88 ไปได้ก็ target ก็คือ 0.96 นั่นเอง จุด stop loss ของ NEX อย่างที่บอกไปคือถ้าปิดต่ำกว่า 0.75 ควร stop loss นะ แต่ถ้าสมมุติว่ายังไม่ต่ำกว่า 0.75 ใครอยากจะถือลุ้นก็ถือต่อไปก่อนก็ได้ แต่หากปิดต่ำกว่า 0.75 อย่าลืม stop loss กันนะ โอเค ตัวถัดไปนะ ตัวถัดไปก็เป็น BYD นะ หรือ Beyond Security นะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งในกลุ่มของ EA เมื่อวานตัว BYD ปิดที่ 0.97 คิดเป็น PE ก็คือยังไม่มี PE นะ เป็น Price per book อยู่ 0.42 เท่า Yield ก็ยังไม่มีเนื่องจากยังขาดทุนอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟของ BYD กัน BYD ตอนนี้คงเล่นอยู่ในกรอบประมาณ 0.9 จนถึงประมาณ 1 บาทราวนี้นะ 1 บาท 3 สตางค์ ก็คือถ้าผ่าน 1 บาท 3 สตางค์ไปได้ Target ถัดไปของตัว BYD ก็คงแถวแถว 1.12 โดยประมาณนะ 1.12 คือ Target ถ้าผ่านบาทถ้ายืน 1 บาท 3 สตางค์ได้สำหรับใครที่มีอยู่ก็คือจุด stop loss ของ BYD ก็คือแถวแถวบริเวณ 87 สตางค์ 88 สตางค์แถวนั้นนะ ถ้าไม่หลุด 88 สตางค์เนี่ย ก็สามารถถือลุ้นได้ เป้าของ BYD คือ target แรกคือ 1 บาท 3 สตางค์ ถ้ายืนได้ target ถัดไปของ BYD ก็คือ 1 บาท 12 สตางค์นะ ดูดีๆนะตรงนี้ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงอย่าลืมนะ ควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะ โอเค bye bye